โอเคนะครับ โอเคนะครับผมเห็นไหมครับผมว่าบรรยากาศมันขนาดเลยครับผมนี่คือบรรยากาศของนั่นเลยครับ เด็กน้อยผู้รักประชาธิปไตยนะครับผมเห็นไหมครับว่ามันขนาดเลยครับผมพวกเราจะต้องมาสนับสนุนเด็กผู้รักประชาธิปไตยด้วยกันนะครับ
ดูบรรยากาศนะครับ งานของเด็กแดง แม่ก็มาครับ มารุ่นใหญ่รุ่นแม่มาหมดเลย ไอ้ น้องปูมาทำไมมาทำไม
วันนี้วันเกิดน้องเนยค่ะ พวกเราเดี๋ยวเรดเฮิร์ตจัดเต็มค่ะ
อ๋อจัดเต็มนะ
อ๋อ มากันเยอะมากเลย
มากันหมดแล้ว นี่พ่อน้องเนยพ่อน้องเนย นี่พี่พงษ์ มีใครอีกบ้าง อันนี้พี่เดียว อันนี้น้องจ๋า
จ๋าค่ะ
อันนี้น้องปู
อ๋อค่ะ
อันนี้เด็กแดง
พี่นกค่ะพี่นกถามว่า
อันนี้พี่นกของสามวาคนนี้สวยซ่าสุดๆโอ้สงสัยเมาเป๊ปซี่ครับ
คนนี้กำลังมันเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้แฟนพี่เดี่ยวครับสวัสดีครับสู้ๆเดี๋ยวจะแต่งงานเดือนสิงหาแล้วครับคนนี้ของจริงหน้าเหมือนพี่เดี่ยวเปี้ย น่านพี่เดี่ยวเรา ผู้กล้าประชาธิปไตย คนนี้หน้ากากขาวมานานแล้วครับเพราะว่าทาหน้าขาว บรรยากาศครับวันเกิดเด็กแดง พี่พงษ์มาทำไม
ฮะ
มาทำไม
อ๋อวันนี้งานวันเกิดน้องเนยครับมาอวยพรวันเกิดให้น้องเนย
เนาะเด็กประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
น้องจ๋าน้องจ๋ามาทำไม
มางานวันเกิดน้องเนยเลโรสค่ะ